คุณเคยได้ยินเรื่องราวของอุโมงค์อินูนากิหรือยัง อุโมงค์ร้างกลางภูเขาที่ถูกเล่าขานกันรุ่นต่อรุ่น ว่าใครก็ตามที่ก้าวเข้าไป จะไม่มีวันกลับออกมาเป็นคนเดิม ที่นั่นไม่ใช่แค่ทางผ่านเก่าแก่ แต่เป็นประตูที่พาคุณเข้าสู่โลกอีกใบ โลกที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบ เสียงฝีเท้า และเงาดำที่ไม่มีตัวตน โลกที่แม้แต่กฎหมายของญี่ปุ่นเองก็ไม่สามารถเอื้อมเข้าไปถึงได้ ว่ากันว่าหากคุณเดินลึกเข้าไปจนสุดอุโมงค์ คุณอาจพบกับหมู่บ้านต้องห้าม หมู่บ้านที่ไม่มีบนแผนที่ หมู่บ้านที่ป้ายหน้าทางเข้าประกาศไว้ว่า รัฐธรรมนูญญี่ปุ่นไม่อาจใช้บังคับที่นี่ได้ ชาวบ้านในตำนานเหล่านั้นไม่ต้อนรับผู้มาเยือน บางคนหายตัวไปโดยไร้ร่องรอย บางคนกลับออกมาแต่ไม่เคยพูดถึงสิ่งที่เห็นอีกเลย และบางคนกลับออกมาเป็นเพียงศพไร้วิญญาณ อุโมงค์อินูนากิไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าปากต่อปาก เพราะที่นั่นเคยเป็นสถานที่แห่งโศกนาฏกรรมจริง มีชายหนุ่มถูกจับมาทรมานก่อนจะถูกเผาทั้งเป็นจนเสียชีวิต เรื่องจริงที่สั่นสะเทือนญี่ปุ่นทั้งประเทศ และทำให้ชื่อของอุโมงค์แห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความตาย นักล่าผีหลายกลุ่มพยายามพิสูจน์ บางคนเล่าว่าโทรศัพท์ไร้สัญญาณ กล้องถ่ายภาพติดภาพแปลกประหลาด เครื่องยนต์ดับลงกลางทางอย่างไม่มีเหตุผล และเมื่อหันกลับไป ก็พบว่ามีใครบางคนกำลังยืนอยู่ในเงามืด เสียงกรีดร้อง เสียงเห่าของสุนัข เสียงคนเรียกชื่อ ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงเสียงสะท้อน แต่ทุกคนที่เคยก้าวเข้าไป ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่นั่นมีบางสิ่งกำลังมองคุณอยู่ คืนนี้ผมจะพาคุณไปเปิดประตูสู่ความมืด ไปสำรวจตำนานที่ทั้งโลกอินเทอร์เน็ตพูดถึง และคุณจะได้พบกับความจริงที่น่าขนลุกยิ่งกว่าเรื่องเล่า หากคุณใจไม่ถึง อย่าดูคนเดียว แต่ถ้าคุณกล้าพอ จงกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อพิสูจน์ตำนานของอุโมงค์อินูนากิ อุโมงค์ที่อาจตามคุณกลับไป แม้คุณจะปิดคลิปนี้ไปแล้วก็ตาม
อุโมงค์อินูนากิ อุโมงค์ต้องห้าม และตำนานหมู่บ้านลี้ลับ ภูมิหลังและสถานที่จริง อุโมงค์อินูนากิตั้งอยู่ที่จังหวัดฟุกุโอกะ บนเกาะคิวชู ซึ่งเป็นเกาะใหญ่ทางใต้ของญี่ปุ่น เดิมทีอุโมงค์นี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงยุคโชวะ เพื่อใช้เป็นเส้นทางคมนาคมเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่ต่างๆ ของภูเขาอินูนากิ หรืออินูนากิเมลเทน ชื่ออินูนากิแปลตรงตัวว่าเสียงเห่าของสุนัข ซึ่งว่ากันว่าได้มาจากเสียงสุนัขป่าและสัตว์ต่างๆ ที่เคยได้ยินก้องไปทั่วภูเขาในอดีต เมื่อเวลาผ่านไป มีการสร้างอุโมงค์ใหม่แทนเส้นทางเก่า ทำให้อุโมงค์อินูนากิเดิมถูกทิ้งร้าง กลายเป็นสถานที่เงียบสงัดและถูกปิดกั้นทางเข้า แต่ถึงอย่างนั้น ตัวอุโมงค์ก็ยังคงเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ผู้ที่สนใจเรื่องลี้ลับ เนื่องจากบรรยากาศอันน่าขนลุก และเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้อง ตำนานหมู่บ้านอินูนากิ หนึ่งในตำนานเมืองที่โด่งดังที่สุดของญี่ปุ่นคือ เรื่องหมู่บ้านอินูนากิ ที่เชื่อว่าซ่อนตัวอยู่หลังอุโมงค์นี้ มีผู้เล่าว่าหากเดินทางเข้าไปลึกๆ ผ่านอุโมงค์จะพบหมู่บ้านแปลกประหลาดที่แผนที่ญี่ปุ่นไม่มีบันทึกไว้ ที่ปากทางหมู่บ้านมีป้ายเขียนว่า รัฐธรรมนูญญี่ปุ่นไม่สามารถใช้บังคับที่นี่ได้ ข้อความนี้ทำให้ผู้คนเชื่อว่า หมู่บ้านอยู่นอกอำนาจกฎหมายและรัฐ ผู้คนที่อ้างว่าเคยหลงเข้าไปในหมู่บ้านเล่าว่า ชาวบ้านมีพฤติกรรมประหลาด ก้าวร้าว และอาจมีการฆาตกรรมเพื่อป้องกันไม่ให้คนนอกออกไปเผยแพร่ความลับ เรื่องเล่านี้ถูกขยายต่อกันไปในอินเทอร์เน็ต จนกลายเป็นตำนานสยองขวัญร่วมสมัยที่โด่งดังไปทั่ว แม้ว่าหมู่บ้านอินูนากิแทบจะไม่มีหลักฐานปรากฏจริง แต่ความลี้ลับที่ผูกพันกับอุโมงค์ทำให้หลายคนเชื่อว่ามีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังความมืดมิด อุบัติเหตุและโศกนาฏกรรม ความน่ากลัวของอุโมงค์ไม่ได้มีแค่เรื่องเล่าลี้ลับเท่านั้น แต่ยังมีเหตุการณ์จริงที่ยิ่งตอกย้ำความขนลุก ในปี 1988 มีคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่คนร้ายจับชายหนุ่มเข้าไปในบริเวณใกล้อุโมงค์ จากนั้นทำการเผาทั้งเป็นจนผู้เคราะห์ร้ายเสียชีวิตอย่างทรมาน เหตุการณ์นี้ถูกสื่อญี่ปุ่นนำเสนออย่างกว้างขวาง ทำให้อุโมงค์อินูนากิถูกเชื่อมโยงกับคำสาปและวิญญาณอาฆาต นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับการฆ่าตัวตาย และอุบัติเหตุรถชนที่เกิดขึ้นบ่อยในละแวกนั้นทำให้ผู้คนยิ่งมองอุโมงค์นี้เป็นสถานที่ต้องสาป บรรยากาศและประสบการณ์เล่าขาน ผู้ที่กล้าไปยังอุโมงค์เล่าว่า ภายในอุโมงค์มืดทึบ ความชื้นสูง เสียงลมพัดก้องเหมือนเสียงคร่ำครวญ บางคนได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงสุนัขเห่าหรือเสียงกรีดร้องทั้งที่ไม่มีใครอยู่ มีผู้เล่าว่าโทรศัพท์มือถือมักสัญญาณหาย กล้องถ่ายรูปเกิดภาพประหลาด หรือแม้แต่รถยนต์ก็มักเสียหายเฉพาะเมื่อขับใกล้อุโมงค์ กลุ่มคนที่เข้าไปสำรวจเคยอ้างว่า เห็นเงาดำคล้ายคนปรากฏกลางอุโมงค์ก่อนจะหายวับไป บรรยากาศเหล่านี้ทำให้อุโมงค์อินูนากิ กลายเป็นหนึ่งในอุโมงค์ผีสิงที่ถูกกล่าวถึงบ่อยที่สุดในญี่ปุ่น วัฒนธรรมสมัยใหม่ ความดังของอุโมงค์อินูนากิและหมู่บ้านลึกลับ ได้ถูกดัดแปลงลงในสื่อหลายแขนง ภาพยนตร์ Howling Village 2020 กำกับโดยทาคาชิ ชิมิสึ ผู้สร้างจูออนและ The Grudge ได้แรงบันดาลใจโดยตรงจากตำนานนี้ เกม มีหลายเกมสยองขวัญของญี่ปุ่น ที่หยิบเรื่องหมู่บ้านอินูนากิไปใช้เป็นฉากหรือโครงเรื่อง อินเทอร์เน็ต เรื่องเล่านี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในฟอรัม 2Channel และ Reddit ทำให้เป็นตำนานที่คนรุ่นใหม่รู้จักกันดี ความจริงกับตำนาน แม้ว่าความจริงแล้วอุโมงค์อินูนากิเป็นเพียงอุโมงค์ร้างที่ถูกปิดการใช้งาน แต่ตำนานเรื่องผี วิญญาณ และหมู่บ้านต้องห้ามทำให้มันกลายเป็นจุดหมายแห่งความกลัว ที่คนอยากไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่า ความนิยมของตำนานนี้ สะท้อนถึงจิตใจของคนญี่ปุ่นที่ชอบเรื่องราวระหว่างโลกความจริงกับสิ่งลี้ลับ เช่นเดียวกับตำนานปากไม่ฉีก หรือผีโทรศัพท์เตเกะเตเกะ
คุณได้ฟังเรื่องราวของอุโมงค์อินูนากิมาจนถึงตอนนี้แล้ว แต่สิ่งที่ผมเล่าไปอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กน้อยของตำนานที่แท้จริง เรื่องเล่าที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นถูกบิดเบือน ขยายและเติมแต่ง แต่ในทุกตำนานนั้น มีเงาความจริงซ่อนอยู่เสมอ ลองคิดดูสิ ทำไมอุโมงค์หนึ่งที่ถูกทิ้งร้างจึงยังเป็นที่กล่าวถึงไม่รู้จบ ทำไมชื่ออินูนากิถึงยังคงทำให้หัวใจของผู้คนเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ และเพราะเหตุใด ทุกครั้งที่มีคนเล่าเรื่องนี้ มักจะมีเหตุการณ์ประหลาดแปลกๆเกิดขึ้นตามมา บางคนเล่าว่า หลังจากดูหรือฟังเรื่องอุโมงค์อินูนากิ เขาฝันเห็นเงาดำยืนอยู่ปลายเตียง บางคนได้ยินเสียงเห่าของสุนัขทั้งที่บ้านไม่ได้เลี้ยงหมา บางคนกลับรู้สึกเหมือนมีสายตาเย็นเยียบจ้องมองอยู่จากความมืดในห้อง และเช้าวันต่อมา พวกเขาก็หายตัวไปจากโลกออนไลน์อย่างไร้ร่องรอย คุณแน่ใจแล้วหรือ ว่าการฟังเรื่องนี้จนจบ ไม่ทำให้บางสิ่งในเงามืดกำลังจ้องมองคุณอยู่เช่นกัน อุโมงค์อินูนากิไม่ได้เป็นเพียงสถานที่บนแผนที่ แต่มันคือสัญลักษณ์ของประตูสู่ความตาย และทุกครั้งที่คุณเอ่ยชื่อมัน คุณกำลังเคาะประตูบานนั้นด้วยตัวเอง คืนนี้ คุณอาจนอนหลับไปตามปกติ แต่หากคุณตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วได้ยินเสียงฝีเท้าลากยาวจากปลายทางเดิน หรือเสียงสุนัขเห่าดังขึ้นในความเงียบสงัด จงอย่าลืมว่า คุณเพิ่งเปิดประตูตำนานนี้ไปพร้อมกับผม และถ้าคุณกล้า ผมอยากให้คุณกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพราะครั้งหน้าผมจะพาคุณก้าวเข้าไปลึกกว่าเดิม สู่ตำนานที่น่าสะพรึง ยิ่งกว่าอุโมงค์อินูนากิ
แต่ขอเตือนเอาไว้ ก่อนที่คุณจะกดปิดคลิปนี้ หันไปมองข้างหลังช้าๆสักครั้ง บางที อาจมีใครบางคนที่ไม่ได้มาจากโลกนี้กำลังยืนอยู่ รอให้คุณหันไปสบตากับมันอยู่แล้ว